ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ใกล้จะถึงที่พักเท้า ช่วงเที่ยงแล้วนะครับ นี่ก็ญาติธรรมที่ท่านได้ร่วม ส่งหลวงตานะครับวันนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอสมนะครับ กู้ชีพกู้ภัย กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ท่านได้ร่วมเดิน ส่งหลวงตานะครับในวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ บ้านเลิงแล้วป่ะ นี่บ้านเลิงเข้าสู่เขตบ้านเลิงนะครับด้านหน้านี่นะครับ อ่าบ้านเลิงนี้ บ้านเลิงนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับของจังหวัดเลย เป็นเขตรอยต่อกับอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดร นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับนี่คือภาพบรรยากาศด้านหลัง นะครับถ่ายทอดด้านหลังด้านหน้าให้พี่น้องได้รับชมด้วยนะครับ ส่งหลวงตาถึงไหนคุณแม่ ส่งหลวงตาถึงไหนครับ ถึงตอนเย็นเลยไหม
ไม่รู้ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมครับแล้วตอนกลับเลยคุณแม่
ๆตอนกลับเดี๋ยวคงมีรถละ
ฮะ มีบางคนเดินกลับก็มีนะคุณแม่นะ
คงไม่ได้เดินกลับ
บางบางคนก็เดินกลับเพราะว่าไม่มีรถกลับ อยู่โน้นอยู่ไอทาง ไอ เขาเรียกว่าอะไรเนาะข้างหน้าจะไกลครับนิมนต์หลวงตาท่านได้พัก เท้าตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อน พักเท้าก่อนเที่ยงครับ พักเท้าก่อนเที่ยง ครับพี่น้องญาติธรรมพักเท้าก่อนเที่ยงนะครับ ที่ร่มชมฉา แต่ร่มชมฉานี้ไม่ค่อยมีใบครับ <laughs> ไม่ค่อยมีใบไม่ค่อยมีร่มเลยครับ คุณพ่อ ท่านมารอด้านหน้าอีกนะครับ มารอด้านนี้หน้าอีกมารออ่านำน้ำหวาน มาเป็นโรงทานนะครับ หยิบได้เลยนะครับผมหยิบได้เลยครับผม หยิบได้เลยนะครับตอนนี้น่ะไม่ได้เสียตังค์นะครับ แต่ถ้าหลวงตาไม่ได้เดินแล้วเนี่ยต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ ครับตอนนี้ของฟรีครับของฟรี
เอา
<laughs> คุณพ่อบอกว่าพูดถูก นะครับ น้องคุณพ่อเนาะ
ว่าได้ไก่แล้วบักขามปากชมเนี่ยครับ
มะขามก็มีครับมะขามก็มี น้ำก็มีนะครับ
เอาไว้ให้แฟนหน่อย
ครับคุณพ่อ
บอกแซ่บ
คุณพ่อบอกว่าพูดถูกนะครับ ตอนนี้หยิบได้เลยครับไม่ได้เสียตังค์นะครับ คุณพ่อท่านได้นำมาเป็นโรงทาน
เอาเลยครับเอาเลย
อโมทนาสาธุนะโห
ได้น้ำไหนก็ได้หยิบเอาเลยครับ
น้ำนะคุณพ่อบอกว่าน้ำไหนก็ได้ ชอบน้ำไหนก็หยิบได้เลย
เทเอาเทเอาเลยครับ
นะครับ น้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียวโค้กโคล่ามีหมดเนาะคุณพ่อเนาะ
เอาน้ำยังสมเนาะ
ผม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 บ่ท่านเอาคุณพ่อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
อันนี้คุณพ่อสิตามไปบ่ใกล้ใกล้หลวงใกล้หลวงตาสิพักแล้วเด้
พักบ้านเรื่องหนึ่งบ่
พัก
โรงเรียน
เที่ยงผมกับบุหัวเป็นจุดไหนคุณพ่อเนี่ยใกล้ๆนี่แหละ
มามากินน้ำก่อนครับมากินน้ำก่อนมากินน้ำก่อน
อ่า
บ้านตรงโน้นน่ะเขาจะ
ยาย ต้องให้หลวงตามาเรื่อยๆบอกโยมทำความสะอาด ทำความสะอาดจังเสือ
นะครับ
มากินก่อน
เมื่อเมื่อคืนนี้ท่านก็ทำปอเปี๊ยะไปที่วัดนี่แหละคนเดียวกัน
โอ้โมทนาสาธุโอ้สาธุ
ครับแล้วก็
ทางมานี่อีก
เช้ามาก็มาดักรอน้ำแล้วก็มารอบนี้อีกรอบสาม
น้ำนี่ สองจุดแล้วน้ำโอ้โมทนาสาธุนะสาธุสาธุ
ครับเดี๋ยว ผมก็เลย ผมก็เลยบอกท่านว่าหลวงตาใกล้จะพักแล้วให้ตามไปอีกรอบ
จะได้ตามมา
ครับ
ญาติโยมก็ได้กินด้วยสาธุสาธุ
ครับ พี่น้องก็ได้ทานได้ดื่มด้วยเนาะแม่เนาะเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนี่แหละครับเนาะมาเอาบุญ นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ
เจ้าส่งหอดมาเรื่องนี่บอกเก็บพลังนะเด้อ
พี่น้องชาวบ้านเลยครับผมพี่ใช่แล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งครับ
พี่ทำไมเดินไหว ไปยางยางยางไปส่งเพิ่นหัวหน้าโรงเรียนหัวหน้าไปส่งเพิ่น ไปยาง ยังสู้อยู่
ฮะ
สู้สู้สู้
ยังสู้อยู่คุณแม่บอกเออเมื่อเช้า
เพราะว่าไม่ได้เดิน
เมื่อ เมื่อ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เดิน
ตลอดไม่ว่าไม่ได้เดิน
โอ้ เมื่อเช้าใครไปแอบกินหน่อยซุปมะเขือคุณแม่มีใครในรถนี้ไหม
ไม่ค่ะ
คนละคนละคนละชุดเนาะน่าจะเป็นข้างหลัง
ค่ะค่ะ
ไปไป ซุปมะเขือแล้วก็ซุปหน่อไม้อยู่ข้างหลังรถนู้น
เออมีคันอันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วเนี่ยใกล้จะถึงที่พักแล้วแม่
จ้า
ใกล้ถึงที่พักแล้วครับ
จ้าจ้า
นะครับนี่พี่น้องชาวบ้านเลิง นะครับ วันนี้แม่เปิดเงียบมิดซีรีเลย <laughs> สู้บ่ออกอ่ะวันนี้
สู้สู้ค่ะแดดร้อนมาก
แม่เปิดเงียบเลยครับวันนี้ พี่น้องญาติธรรมเยอะมากครับวันนี้ จะเลี้ยวซ้ายแล้วครับเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ
ผู้เหลืออีกกิโลนึงครับ ไม่ไม่ กิโลเลยครับ เรื่องด่วน เรื่องอย่างเยอะ จะได้ จะเป็นได้ออกจะได้
พี่ตู่ต้องหาเก้าอี้อยู่ได้ ท่านจะเดินอีกหลายรอบ
โอ้เอาเป๊ เอาเป๊ผมว่า ไปรับกิโลเมตรที่ผมอยู่ข้างหน้าได้ครับเด้อที่หมด
อีกกิโลนึง
กิโลกิโลนึงครับ
หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบหกหลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงที่นั่นนะครับพี่น้องญาติธรรม นะครับนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ